ประเด็นนะครับเรื่องสายหมัดตัวไหนเก่งที่สุดนะครับโอเคเดี๋ยวผมต้องขอตอบกันตรงนี้ก่อนนะว่าแต่ละมุมมองของแต่ละคนไม่เหมือนกันย้ำตรงนี้ก่อนนะว่าไม่เหมือนกันดังนั้นคำตอบที่ผมจะให้ได้หลักการของผมเป็นประมาณนี้คือเราจะดูที่ว่าเช่นอันนี้ผมจะยกตัวอย่างแล้วนะสมมุติว่าผมเล่นเป็นโซโล ตัวละครไหนที่โซโลชนะเยอะแปลว่านั่นแหละครับคือสายหมัดที่เก่งที่สุดสำหรับผมหรือทีนี้ผมจะไปในส่วนของ S ยามาโตะกันบ้างครับ สำหรับไอตัวเนี้ยถือว่าเป็นสายหมัดที่เก่งเหมือนกันแต่ว่าทีนี้ก็ต้องย้ำเหมือนเดิมว่าแล้วเจอตัวไหนเป็นหลักล่ะเอาละเมื่อกี้แค่พูดเป็นหลักการก่อนเผื่อเพื่อนๆจะงงเนาะทีนี้เรากลับมาใหม่ครับว่าณปัจจุบันพอเราเข้าเกมเราเจอตัวละครไหนเยอะบ้างนะครับย้ำดีๆนะเจอตัวไหนเยอะบ้างที่แบบลงยังไงไม่ก็เจอซะส่วนใหญ่อะ อันดับหนึ่งคือนิกะแน่ๆอันนี้คือแน่ๆเลยชัวร์ด้วยเจอบ่อยด้วยนะครับอันดับต่อมานะครับคือในส่วนของโรเจอร์นะครับตัวนี้ก็บ่อยเหมือนกันนิกะกับโรเจอร์ลงเกมส่วนใหญ่จะเป็น2ตัวละครในที่เจอบ่อยโคตรๆและมีอันดับที่3คือแชงเขียวครับปัจจุบันลงเจอเยอะมากนะครับไอ้3ตัวเนี้ยอันนี้คือที่ผมสังเกตและเห็นมานะหลักๆคือ3ตัวนี้เอาล่ะพอเราเห็นคือการที่มันจะตอบว่า สายหมัดตัวไหนเก่งที่สุดเราก็ต้องดูว่าในเกมอ่ะ ส่วนใหญ่เจอตัวไหน อันนี้คือคำตอบที่ผมจะให้ได้ไงทีนี้เดี๋ยวเรากลับมานึกย้อนสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้หลักๆคือ มีแชงมีอีกตัวด้วยโซโลอันนี้เจอบ่อยเหมือนกันโซโลก็เจอบ่อยช่วงนี้เจอบ่อยขึ้นนะครับ ทั้งหมดจะเป็น4ตัวอันนี้คือที่ผมจับมาได้นะว่าลงยังไงก็เจอย้ำดีๆ นิกะ โรเจอร์นะครับแล้วก็โซโลและแชงเขียวทีนี้คำตอบที่ผมจะให้ได้สำหรับเพื่อนๆว่าอ้าวแล้วตัวไหนอ่ะที่ผมมองว่าเก่งที่สุดทีนี้ผมก็ต้องย้อนไปอีกนิดนึงด้วยว่าเพื่อนๆลองนึกกันดูดิว่าไอ้4ตัวที่ผมพูดเมื่อกี้นิกะโรเจอร์ แชงโซโลมีตัวละครไหนบ้างที่มันอยู่ในตัวตัวเดียวและฆ่า4ตัวนี้ได้ทั้งหมดนั่นแหละคือสายหมัดที่เก่งที่สุดสำหรับผมแต่วงเล็บว่าอาจจะเป็นแค่ meta นี้ ไม่รวมเช่นสมมุติว่า เพราะคำตอบที่ให้เนี่ยมันคือในตอนนี้ไงแต่ไม่ใช่เดือนหน้าเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมี EX ตัวใหม่เข้ามาทีนี้เราไม่รู้ว่า EX ตัวนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงเราเลยตอบไม่ได้แต่คำตอบที่ผมจะให้คือณตอนนี้ แต่ต้องให้เพื่อนๆคำนวณกันด้วยไงเพราะว่าผมอาจจะมีแบบตกหล่นหรือพลาดไปบ้างนะครับซึ่งไอ้4ตัวเนี้ยเนี่ยไอ้แชงโซโลเนี่ยมันเป็นตัวที่ฆ่ากันและกันเองได้แน่นอนเอาย้ำตรงนี้ก่อนมันฆ่ากันและกันได้โรเจอร์ฆ่านิกะได้นิกะฆ่าโรเจอร์ได้นิกะฆ่าแชงได้นิกะฆ่าโซโลได้เห็นนะแต่ในกรณีที่มี stack เต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เดี๋ยวผมขอย้อนอย่างนี้ ในส่วนของส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ากาลูกาล่าทำไม ที่พูดไปเมื่อกี้4ตัว กาลูกาล่าเป็น1ตัวละครที่ฆ่าได้หมด จบนะโอเคทีนี้เดี๋ยวมีอีกในส่วนของ S ยามาโตะเดี๋ยวมีคนถามว่าตัวนี้ไม่ติดหรอผมจะบอกว่าใช่ครับเพราะว่ามันติดในส่วนของโรเจอร์ เนื่องจากไอตัว S ยามาโตะสมมติว่าถ้าโดนโรเจอร์วิ่งมาและเราหลบพลาดแค่ทีเดียวคือเรานึกว่ามันจะปล่อยแต่แม่งไม่ปล่อยอ่ะคือเราหาจังหวะ ที่มันปล่อยคามุมาไม่ได้อ่ะ หลังจากนั้นโดน skill 1คือตายนะครับทีเนี้ยประเด็นของมันเลยก็คือว่ามันไม่รอดโรเจอร์ตอนนั้นอ่ะมันถ้าถามว่าไม่โดนโรเจอร์ skill ที่2สู้ได้แต่วงเล็บถ้าโดนโรเจอร์ skill 2 1ทีก็คือตายดังนั้นเนี่ย ไอ้3ตัวนี้ที่พูดไปเมื่อกี้ S ยามาโตะเป็น1โจทย์ที่สามารถฆ่าได้ทั้งหมด S ยามาโตะคือได้นะครับได้แต่มีย้ำแล้วนะต้องหลบ skill คามุซาริหรือ skill วิ่งอันที่2ให้ได้หลบได้คือรอดแต่ถ้าเกมไหนเจอ2ตัวขึ้นไปเช่นเราหลบตัวนี้อีกตัวแม่งมาหรือไอตัวแรกแม่งคามุอ่ะเราไม่ตายอีกตัวแม่งคามุต่อก็ตายสิครับมันคามุกัน2รอบอ่ะเนี่ยมันเลยคำตอบมันเป็นคำตอบที่ค่อนข้างจะให้แบบ ยากถ้าถามผมนะ ยากเพราะ4ตัวนี้มันฆ่ากันและกันได้ทั้งหมดแต่ตัวที่ฆ่ามันได้ทั้งหมดผมก็บอกไปแล้วก็คือกาลูกาล่า <laughs> สุดท้ายมันไปจบที่ตัวนี้ดังนั้นก่อนหน้านี้ผมเลยคิด ลงคลิปเกี่ยวกับไอ้ตัวเนี้ยไปแล้วแล้วผมบอกแล้วว่าเทตัวละครไอ้ตัวเนี้ย มันเก่งสุดแล้วในสายหมัดณปัจจุบันเพราะเงื่อนไขมันง่ายที่สุด โอเคป่ะเงื่อนไขมันง่ายจนไม่รู้จะง่ายยังไงแล้วนะแค่โรเจอร์ดึงธงแล้วมันดึงกันแบบหน้าด้านอยู่แล้วมันเลยง่ายไงและถามว่าไอ้ตัวเนี้ย ฆ่านิกะไม่ได้เหรอ ฆ่าแชงไม่ได้เหรอได้ครับผมโดนมาแล้วผมเล่นนิกะผมโดนกาลูกาล่าแม่งแทงตายอ่ะโดนมาแล้วนะครับ นี่แล้วนิกะคือผมกันธงกลางไงแล้วทีเนี้ยแม่งพุ่งมาผมไม่คิดว่าจะตายเลือดเหลือครึ่งหลอดอ่ะบึ้งหายคือแบบอ้าวอะไรวะคือผมเองยังงงอ่ะ stack กูก็เต็มฆ่ากูเฉยเลย อะไรอย่างนั้นนะครับหรือว่าในส่วนของโซโลอาจจะถามว่ากาลูกาล่ากับโซโลอ่ะ เรียกว่าพอฟัดพอเหวี่ยงแต่โซโลค่อนข้างที่จะเสียเปรียบกว่าตรงไหนเพราะว่าไอ้ กาลูเนี่ยมันใช้ skill ที่2ตอนที่มันควงอะครับส่วนใหญ่โซโลจะโดน1ดอก แล้วทีเนี้ยไอ้กาลูมันใช้ skill 1อีก1ทีโซโลตายเลยครับทันทีด้วยแล้วกาลูแม่งเด้งมันเด้งเลือดทีละ 10,000 ด้วยนะแต่โซโลอ่ะเด้งตามเปอร์เซ็นต์ที่โจมตีได้ดังนั้นการเด้งเลือดอ่ะโซโลก็แพ้แล้วนะ มันแพ้ไปแล้วนะแค่การเด้งเลือดอ่ะดังนั้นคือสุดท้ายพอมามองผมเลย ยังไงดีอะคำตอบที่ให้ได้มันอาจจะไม่ค่อยถูกใจใครหลายๆคนอ่ะเพราะว่าบางคนอาจจะอวยโซโลซึ่งแบบ คือเช่นถ้ามีคนถามหลายๆคนอาจจะตอบไม่เหมือนกันเลยนะ สายหมัดโนหนึ่งของคุณคือตัวไหนบางคนบอกโซโลแต่สำหรับผมนะโซโลคือแย่มาก โอเคสำหรับบางคนคำตอบก็คือแชงแต่สำหรับผมแชงแม่งก็ยังแย่อยู่ดีเพราะว่าอะไรใช่ป่ะ แม้ว่าจะฆ่าโรเจอร์ได้ก็จริงแต่กว่าจะฆ่าได้แม่งใช้เวลานานมากและโรเจอร์ใช้ skill 2วิ่งหนีไปอีกธงต่อได้เลยทันที โอเคป่ะเนี่ยสำหรับผมมันเลยแย่ไงถ้าสำหรับผมคือดีแล้วฆ่าโรเจอร์เหรอก็คือการูทำไมอะ one shot หายก็เหมือนตัวคิงอัลเบิร์ตอะคิงหมัดอะ ปึ้ง one shot นิกะตายมันเป็นแนวเดียวกันครับเป็นแนวเดียวกันเลยเนี่ยมันก็เลยเป็นคำตอบที่ให้ได้สำหรับคลิปเนี้ยว่าสายหมัดตัวไหนเก่งที่สุดถ้าสำหรับผมตอนนี้คำตอบผมให้คือการู ตอนนี้นะ patch หน้าไม่รู้ ส่วนเหตุผลเมื่อกี้บอกไปแล้วเพราะมันเป็นตัวละครเดียวเท่านั้นที่ฆ่าได้ทั้ง4ตัวเมื่อกี้ทั้งหมดเลยนะครับย้ำฆ่าได้ทุกตัวด้วย ไม่มีเว้นนะครับ ยกเว้นแชงอะยกเว้นแค่ตัวเดียวแล้วกันแต่ว่า มันก็ฆ่าได้อะเพราะผมเล่นแชงผมโดนมาแล้ว <laughs> ปัญหาของการูก็คือ แชงเนี่ยมันไม่มีในส่วนของเล็งเป้า แต่การูพอมันมาใกล้ๆแล้วแชงหลบเมื่อไหร่ไม่ใช้ skill 2บึ้งบึ้งบึ้งแชงโดนตายนะเว้ย คือแชงมันตายนะเว้ยโอ้โหผมก็เลยแบบ มันฆ่าได้หมดจริงๆอ่ะผมเลยไม่รู้ว่าจะพูดยังไงกับตัวละครเนี้ยทั้งที่มันเป็นแค่ legend นะแต่อย่างที่บอกครับที่กลัวสุดคือตัวEX ในเดือนหน้ามากกว่าว่า มันจะโหดขนาดไหนเพราะ legend แม่งยังขนาดนี้ EX โหดโคตรบอกเลยอ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้อาจจะคำตอบ ไม่ถูกใจสำหรับใครหลายๆคนและตัวนี้เป็นตัวละครที่คนไม่ค่อยหยิบ ลงไม่ค่อยเจอย้ำก่อนลงไม่ค่อยเจอแต่ถ้าใครมีตอนนี้ ไต่แรงโคตรสบายพอแม่งฆ่าได้แทบทุกตัวเลยครับขนาดพ่อมันยังฆ่าได้อะพูดอย่างนี้ดีกว่าคือพ่อก็โดน one shot ได้อะ พูดเงี้ยแบบไม่รู้จะยังไงแล้วอะคือแค่มันฆ่าโล่ที่เป็นพ่อได้อะ มันก็เก่งแล้วนะสายหมัดฆ่าพ่อผมถามจริง มันมีแค่แชงเขียวถูกป่ะ หลักสูตรมันมีแค่แชงไงแต่ว่าคือตัวอื่นอาเช่นสมมุติว่าผมเล่นแชงแล้วผมไปเจอนิกะส่วนตัวรู้สึกยังไงบ้างอะเจอนิกะผมเล่นแชงเขียวผมไม่อยากเข้าไปหาใช่ป่ะแต่ถ้าเจอพ่อหาได้แต่เป็นพอเป็นการูอะ นิกะแม่งก็บวกเจอพ่อแม่งก็บวกเจอแม่ใหญ่แม่งก็บวกแม่งบวกได้หมดอ่ะผมเลยไม่รู้จะพูดยังไงกับมันไงมันเป็นตัวเดียวที่บวกได้ทุกตัวในเกมนะตอนเนี้ยก็เลยคำตอบเป็นประมาณนี้และกันส่วนคำตอบถ้าไม่ถูกใจขอโทษด้วยและหากเพื่อนๆมีตัวละครไหนที่บอกว่าเฮ้ยไม่ตัวนี้เจ๋งกว่า แนะนำเลยเนาะคำแนะนำคือแนะนำกันได้นะครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ